มาฟังเสียงนกกันนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ ก็จะเป็นมุมเก่าที่เดิมเนาะ เพราะว่าสถานที่เราคับแคบเนาะ มาเก็บบรรยากาศตอนเช้าให้ชมอีกนะคะ ดวงอาทิตย์วันนี้รู้สึกว่าจะขึ้นสายนะคะ อันนี้หมา อันนี้หมาจรจัดนี่เราไม่ได้เลี้ยงนะคะ แต่เขาจะมาหาเราทุกวันเลยเนาะ ปกติจะมีอยู่เจ็ดแปดตัว วันนี้มาสองเอง หายไปไหนอีก ก็เลิกเลี้ยงแล้วหมาเพราะว่าอันตรายค่ะเด็กเยอะเนาะแถวแถวนี้ เสียงตามสายมาละ ก็จะเก็บบรรยากาศตอนเช้าสักนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะคะ อากาศเปลี่ยนวันนี้รู้สึกว่าจะเย็นเย็นนะคะ เดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะ ปรับตัวไม่ทันกันเลยนะคะ เกากันใหญ่เลย เกากันใหญ่เลย แต่ดีนะคะนี่เขาอ่าทางอบตเนาะเขามาฉีดวัคไออะไรของใครไอวัคซีนหมาเนาะพูดไม่ถูกเนาะโชคดีที่เขาดูแลทั่วถึงเนาะชีวิตเขาก็มีค่าเหมือนกันดูพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ เราจะไม่ซูมไปไหนหรอกเนาะเอาแค่นี้แหละ พอกล้อมแกล้มเนาะมาดูน้องหมาดีกว่า เขาคันเหมือนกันนะแต่เราก็ไม่กล้าไปจับเขามากมายหรอกนะ เขาก็ไปเรื่อยๆเนาะก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไง อารมณ์ดีอารมณ์ร้าย เราก็ไม่รู้เขาหมอกหมอกไม่ใช่หมอกเนาะคันเกากันใหญ่เลยแตกเนื้อหนุ่มก็คันอย่างนั้นแหละเนาะโอ้ดวงอาทิตย์กำลังจ้าแล้วนะคะ สวยงามมากเลย เด็กๆยังไม่มาโรงเรียนเลยเนาะก็เวลาหกนาฬิกาจะเสร็จเนาะโอ้ขึ้นเร็วมากเลยดวงอาทิตย์ขึ้นเร็วมากเลยสงสัยผิดเวลาเลยพยายามสปีดตัวเองโอ้โหสูงมากแล้วตอนนี้สูงมากเลยเนาะพรวดพรวดขึ้นมาเลย ทำหน้าที่ของตัวเองทุกวันเหมือนกันกับดวงอาทิตย์เนี่ย นกกาก็บินออกจากรังกันเกลื่อนเลย เอาแค่นี้ก่อนนะคะ โอ้ดูไหมสูงขึ้นละ สูงวัยเนาะ สูงวัย <laughs> ไม่ใช่ว่าอายุมากแต่สูงวัยเนาะ ไม่วัยก็พูดซะจนไม่รู้เรื่องเลย โอ้ สูงตะกี้ยังเห็นแสงนิดหน่อยเนาะ สูงนะคะ นี่ตอนนี้ก็สูง ดูจากในภาพเนี่ยไม่ค่อยชัดเจนเนาะ แต่ด้วยสายตาเปล่าๆเนี่ยจะรู้ว่าดวงอาทิตย์ก็ขึ้นสูงเร็วมากเลยนะคะ ก็บ๊ายบายนะคะในคลิปนี้เนาะ รับพลังงานจากแสงอาทิตย์แล้ว สู้ๆเด้อ